สวัสดีครับของผมกฤษดาเกติศักดิ์พนักงานขายแผนกยางตันรถฟอร์คลิฟต์นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ ตรวจเช็คตัวยางก่อนที่จะเข้ามาติดตั้งยางที่จะมีการขายในการสั่งซื้อยางตันทุกครั้งนะครับผม เราจะมาดูกันก่อนเบื้องต้นคือในส่วนของยางครับผมเราจะมาตรวจเช็คให้ลูกค้าทุกครั้งในก่อนใช้งานว่ายางตันของเรานั้นคุณภาพการใช้งานมีอะไรที่บกพร่องหรือมีอะไรที่มีปัญหาบ้างเพื่อที่จะแจ้งกลับกับลูกค้าในเบื้องต้นก่อนเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบในเบื้องต้นแล้วก็เราก็จะตรวจเช็คในส่วนของกระทะล้อพร้อมกันไปเลยทีเดียวว่าในส่วนของกระทะนั้นมีความสมบูรณ์ในการใช้งานต่อในครั้งต่อไปหรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาขึ้นมาเรามีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวกระทะล้อเราก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนในการเปลี่ยน บริการทุกครั้งครับ ต่อไปนะครับในส่วนการติดตั้งยางเราจะมา ตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนในการติดตั้งยางทุกครั้งก็คือเราจะมาตรวจสอบของตัวยางและตัวกระทะล้อว่ามีความพร้อมในการใช้งานเบื้องต้นแค่ไหนเพื่อที่เป็นการที่จะชี้แจงให้กับทางลูกค้าได้ทราบก่อนในครั้งถัดไปนะครับในก่อนการสั่งซื้อทุกๆครั้งเดี๋ยวเราจะมา ดูกันเบื้องต้นนะครับในการตรวจเช็คยางทุกครั้งทางเราจะเข้ามาตรวจเช็คในการที่ว่าเราจะมาดูให้ลูกค้าว่าตัวเนื้อยางจะถึงเส้น J-line หรือยางหรือตัวยางมีปัญหามีการฉีกร่อนหรือขาดตรงไหนไหมเพื่อแจ้งปัญหาเบื้องต้นให้กับทางลูกค้าก่อนทุกครั้งนะครับแล้วก็เราจะมาตรวจเช็คกันว่าในส่วนของกระทะล้อมีการแตกร้าวเพิ่มเติมในส่วนของกระทะล้อมีการแตกร้าวหรือไม่ถ้าเกิดเกิดปัญหาขึ้นมาเราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบทุกครั้งก่อนที่จะมีการเปลี่ยนยางในแต่ละรอบครับผม ครับผมแล้วในขั้นตอนสุดท้ายนั้นเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ service หลังการขายทุกครั้งนะครับเราจะมีการติดตามผลงานของการติดตั้งยางทุกครั้งโดยทุกๆหนึ่งเดือนเราจะวิ่งเข้าไป service ให้กับลูกค้าเพื่อตรวจชั่วโมงการใช้งานของตัวยางแล้วก็ตรวจเช็คดูว่ายางมีคุณภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่ไหมถ้าเกิดเกิดปัญหาในแต่ละครั้งที่เราเข้าไปเราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบเพื่อให้เกิดมีการติดตามและแก้ไขได้อย่างเร่งรีบแล้วก็เราจะมีการครอบคลุมในส่วนของการการันตีต่างๆให้กับลูกค้าได้อย่างทั่วถึงด้วยแล้วก็ในครั้งต่อไปนี้ก็คือเราจะมาตรวจเช็คในส่วนของกระทะควบคู่ไปด้วยทีเดียวกันด้วยว่าเมื่อการมีการอัดยางไปแล้วหลังจากนั้นแล้วในส่วนของตัวยางกระทะล้อต่างๆจะมีผลต่อการใช้งานกับลูกค้าไหมเพื่อเป็นการติดตามเป็นระยะระยะเพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจ ให้มากที่สุดครับผม สุดท้ายนี้นึกถึงยางตันโฟล์คลิฟต์นึกถึง DSL ขอบคุณครับ
Go.